ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับสาวงาม สิบ คนสุดท้าย ที่ผ่านเข้ารอบตัดสิน Final Competition บนเวทีประกวดนางงาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หรือ เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสาม ในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สดส่งตรงจาก เอ็ม ซี ซี Hall The Mall งามวงวาน โดย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ผู้ชนะปีนี้ได้แก่ รางวัลชนะเลิศ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม เอ็ม ยู ที สามสิบเอ็ด แอน แอนโทเนียโพซิล จังหวัดนครราชสีมา คว้ามงกุฎ Light of Glory มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาทไปครอง รองชนะเลิศอันดับที่ หนึ่ง เอ็ม ยู ที ยี่สิบ จัสซี่กิรณาจัสมินชูเทอร์ จังหวัดแม่ฮ่องสอน รองชนะเลิศอันดับที่ สอง เอ็ม ยู ที ศูนย์สี่ วีนาปวีนาสิงห์ทกวานจังหวัดภูเก็ต รองชนะเลิศอันดับที่ สาม เอ็ม ยู ที ยี่สิบเจ็ด นลินฉัตรนลินโชติจิรวราฉัตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองชนะเลิศอันดับที่ สี่ เอ็ม ยู ที ศูนย์เก้า นิชานิชาภูลโภคะจังหวัดลำพูน โดยสาวงามผู้คว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม ไปครอบครองในค่ำคืนแห่งเส้นทางสู่จักรวาลนี้ และเป็นตัวแทนสาวไทยในภารกิจสู่จักรวาล ไปขึ้นเวทีการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ต่อไป